ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ Bungkanchannel หรือบ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมไปชม งานเขื่อนริมโขงครับท่านผู้ชม เขื่อนริมโขงอำเภอเมืองบึงกาฬนะครับ ก็ อย่างที่ท่านได้ดูได้เห็นได้ชมแล้วนะครับนี่นะครับท่านผู้ชม ฟุตบาทก็จะแคบไปหน่อยครับท่านผู้ชมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังปู หินนะครับกำลังปูหินก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม เราก็เดินได้แล้วนะครับ เหลือติด ราวเหล็กที่มองเห็นเป็นตอม่อเนี่ยนะครับท่านผู้ชมติดราวเหล็กก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทันงานแข่งเรือพอดีพอดีนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ามันมีงานแข่งเรือนะครับปีนี้นะครับ ก็งาน ตัวนี้นะครับก็ ใช้เวลาก่อสร้างมาก็นานพอสมควรตั้งแต่หน้าแล้งนะครับ พอ เดือนสิงหา กันยามาก็เสร็จพอดีพอดีนะครับสำหรับ เขื่อนริมโขงตรงนี้นะครับ สมบัติก็ได้ติดตามมาเป็นระยะระยะนะครับท่านผู้ชม ตั้งแต่เริ่มจนมาถึงปัจจุบันนะครับ ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือติดราวเหล็กนะครับ ที่เห็นเป็นตอม่ออยู่เนี่ยนะครับท่านผู้ชม เหมือนแฟนคลับ ถามไถ่กันเข้ามาบอกว่า อยากให้บ่าวบึงกาฬตามงานตรงนี้อยากจะดูว่าเห็นบอกว่ามันพื้นที่มันตรงเดินเนี่ยมันแคบๆมันแคบแค่ไหนยังไง บ่าวสมบัติก็ไปวัดไป คำนวณมาแล้วนะครับก็จะแคบกว่าตัวด้านหลังบ่าวสมบัติอยู่ประมาณสัก เมตรครึ่งประมาณเมตรครึ่งได้ครับท่านผู้ชม แคบ ลงมาแต่ก็เดินได้ครับพี่น้อง ก็ดูแล้วก็สวยไปอีกแบบหนึ่งครับท่านผู้ชม ก็เขากำลังเก็บงานนะครับท่านผู้ชม ก็ยังไม่ที่เป็นที่เรียบร้อยเท่าไหร่ยังไม่ได้ส่งงานนะครับก็เราก็ถือว่ามันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแต่ติดราวเหล็กก็จบแล้วนะครับ คงไม่ปูหญ้านะทาง ด้านซ้ายมือคงไม่ปูนะครับ พอจะปรับแต่งหน้าดินให้เรียบร้อยแล้วก็จบเลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับท่านผู้ชมฝั่งทางซ้ายมือนี้นะคงไม่ปูหญ้านะครับ ไปสุดๆใกล้จะถึงลำห้วยก็จะมี เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น ทางเดินลงไปแม่น้ำโขงครับท่านผู้ชมเห็นเป็นราวที่เป็นเห็นเหล็กนี้นะ ก็จะลงไปแม่น้ำโขง ก็ลึกพอ ยาวพอประมาณเลยนะครับท่านผู้ชม ยาวเกือบ กะไม่ถูกนะครับยาวมากๆเลย เป็นบันไดลง ไม่มีขั้นนะครับแต่เป็นที่ลาดลงแต่เขาก็ ทำเป็น พื้นหยาบๆให้เราเดินได้ก็คงไม่ลื่นไม่อะไรถ้าเราอยากจะเดินลงไปเล่น นะครับ ภาพบรรยากาศล่าสุดนะครับ งานเขื่อนริมโขง จากตรงโน้นวันโน้นนะครับ ช่วงหน้าแล้งมาถึงวันนี้ก็ นานพอสมควรสุดท้ายก็มาจบสิ้น ก็จบแล้วจริงๆครับพี่น้องเสร็จแล้วนะครับ ก็ถือว่า 99 นะครับ 99% แล้วนะครับท่านผู้ชม งานเหลืออีก ติดรั้วนิดหน่อยก็จบแล้วนะครับ ก็มีบันไดลงนะครับ เหมือนกับตัวแม่ที่มาจากศาลาแดงก็มีบันไดลงเหมือนกันนะครับ ตรงลำห้วยก็ยังเป็นลำห้วยอยู่นะครับ ยังบ่าวสมบัตินึกว่าเขาจะทำเป็นสะพานแต่ไม่ได้ทำนะครับ คงไม่มีงบประมาณหรือเอา เขาอยากจะให้มันเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้ คือไม่อยากจะเชื่อมต่อ ระหว่าง ท่าด่านนะครับ ก็เลยให้มันเป็นแบบนี้ซะเลย ไม่มีต่อไม่มีสะพานต่อนะครับ ก็ฝั่งโน้นก็ฝั่งโน้น ฝั่งคนนี้ก็เป็นฝั่งคนนี้นะครับ ฝั่งใครฝั่งมัน ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำเซาะเป็นลำห้วยนะครับ ก็น้ำก็ไหลเซาะดินมานะครับ นอกจากจะว่าใคร มีความคิดอยากจะทำงบประมาณ ตั้งงบประมาณเอาไว้แล้วก็ทำเป็นสะพานข้ามไปฝั่งโน้นก็น่าจะได้นะครับ แต่อันนี้งบประมาณเขายังคงไม่มีก็เลยไม่ได้ทำสะพานนะครับ หรือยังไงนะครับ โน้นครับมองไปข้างหลังก็เลยไปหน่อยก็จะเป็นศาลาแดงโน้นนะครับท่านผู้ชมเสร็จหมดแล้วครับท่านผู้ชม เสร็จหมดแล้วนะ ก็อีกหน่อยวันทั้งวันก็น่าจะเดินได้แต่ใครอยากจะเดินนะ ลองดูนะครับท่านผู้ชมครับ บ่าวสมบัติก็ไปเดินไปดูแล้ววันนี้เดินได้แล้วนะครับแต่เขาก็ยังปิดกั้นอยู่เพราะว่างานเขายังไม่เรียบร้อยนะครับยังติดเสานะครับจะมีเสารั้วนะครับเสารั้วแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเสารั้วลงไปข้างล่างโน้นลงไปตัวแม่น้ำโขงโน้นนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะตรงนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะมีเสารั้วอีกตัวหนึ่งมาตรงนี้นะครับแล้วก็ลงไปตรงนี้เลยนะครับ เอาติดตามชมกันนะครับท่านผู้ชมเอางาน ก่อสร้างเขื่อนริมโขงล่าสุดมาฝากท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับท่านผู้ชม เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ บ่าวบึงกาฬด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมครับ